ต่อไปเรามาพูดถึง color คือสี Τι χρώμα σας αρέσει คุณชอบสีอะไร คุณชอบสีอะไร χρώμα เวลาตอบก็จะตอบว่า Μου αρέσει το จุดๆๆสีแดง แต่ถ้าชอบหลายสีก็ต้องใช้คำว่า Μου αρέσουν το จุดๆๆ και το จุดๆ το χρώμα หรือว่า τα χρώματα แปลว่าสี ถ้าเกิดว่า τα χρώματα เป็น plural Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα สีที่คุณชอบคือสีอะไร Το αγαπημένο μου χρώμα είναι κόκκινο สีที่ฉันชอบคือสีแดง Μου αρέσουν πολλά χρώματα ฉันชอบหลายสี Για παράδειγμα for example เช่น Το πράσινο το κόκκινο เช่นสีเขียว เช่นสีแดง Επίσης μου αρέσει και μπλε also also επίσης also และฉันก็ชอบสีฟ้าด้วย μπλε เรามาดูคำศัพท์สีกัน คำศัพท์สีเป็น adjective adjective ต้องเปลี่ยนไปตามนามที่เราไปขยาย เรามาดูสีขาว άσπρο ถ้าเกิดว่านามที่ไปขยายเป็นผู้ชาย มันจะเป็น άσπρος นามที่ไปขยายเป็นผู้หญิง άσπρη ถ้านามที่ขยายเป็น neutral จะเป็น άσπρο เหมือนเดิม ต่อไปสีดำ μαύρο สีแดง κόκκινο สีเหลือง κίτρινο สีเขียว πράσινο สีฟ้าอ่อน γαλάζιο สีส้ม πορτοκαλί πορτοκαλί มันน่าจะมาจากคำต่างประเทศสักคำหนึ่ง เวลาถ้าเกิดว่าไปเอาไปขยายผู้ชายผู้หญิงหรือว่า neutral เนี่ย อาจจะใช้เหมือนเดิมก็ได้ก็คือ πορτοκαλί แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เป็น πορτοκαλίς πορτοκαλιά หรือไม่ก็ πορτοκαλί μπλε สีน้ำเงิน καφέ สีน้ำตาล καφέ ก็คือสีน้ำตาลแบบน้ำตาลกาแฟ Γκρι สีสีเทา สีเทาเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยน ก็คือเป็น γκρίζος γκρίζα แล้วก็ γκρίζο สีม่วงคือ μωβ สี pink คือ ροζ สีเบจคือ beige.